สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ pia nuch กับลุงเปียนะคะ กำลังจัดเตรียมสถานที่ซึ่งเราจะฉลองกฐินคืนนี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปทอดที่วัดโคกมะตูมนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาดูเลยนะคะว่าเราได้ทำอะไรไว้บ้างค่ะ มาพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ๋อค่ะ แล้ว
ครบแล้วป่ะ เตรียมความพร้อมวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีการฉลองนะคะเพื่อนๆ ฉลองกฐินที่นี่ค่ะ พระอาจารย์มาตัดเตรียมสถานที่ไว้ให้ค่ะ
หลวงพ่อมีกิจนิมนต์อยู่ที่วัดอีก ต้องไปดูเห็นว่าเดี๋ยวจะเอามาแต่ไม่รู้จะมาตอนไหนไม่รู้เพราะจะมีกิจนิมนต์เขาว่าท่านจะเอาผ้าเนี่ยปิดตรงนี้
เพื่อนๆดูนะคะ นี่สำหรับที่เราจะโปรยทานในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้เราเตรียมงานไว้ก่อนนะคะ เขาทำสวยเลย นี่ดู
เดินรอบๆเลยนะ
ดู
เดินตามมารอบๆ
เห็นไหมคะโน่น ถือไฟค่ะ นี่ดูรอบๆจัดเตรียมให้อย่างสวยงามเลย
ในบ้านถ่ายยัง
จัดเตรียมให้สวยงามเลยนะคะ เจอกันใหม่คืนนี้ค่ะ